ครับสำหรับว่าทำไมเราต้องตรวจสุขภาพนะครับ เรื่องการตรวจสุขภาพเนี่ยเราตรวจเพื่อดูภายในร่างกายนะครับเพื่อป้องกันโรคแล้วก็ช่วยส่งเสริมสุขภาพด้วย เพราะเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยหลายๆครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเรามีโรคอะไรซ่อนอยู่หรือว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า การตรวจสุขภาพช่วยให้เรารู้ภายในร่างกายก่อนที่โรคหลายๆโรคจะมีอาการหรือเป็นเยอะ เราจะได้ป้องกันแก้ไขแล้วก็รักษาอย่างทันท่วงทีครับ สำหรับต่อมานะครับใครที่ควรตรวจสุขภาพบ้างนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าในผู้ใหญ่อายุ สิบแปด ปีทุกๆคนนะครับสามารถเริ่มตรวจสุขภาพได้เลย แล้วถามว่าต้องตรวจถี่แค่ไหน ตรวจบ่อยขนาดไหนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำให้การตรวจเนี่ยเป็นการตรวจปีละหนึ่งครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาการขึ้นกับความเสี่ยงของแต่ละคน ซึ่งก็ไม่เท่ากันนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะตรวจเว้นห่างกว่านั้น หรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องตรวจถี่กว่านั้นก็ได้ขึ้นกับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า ซึ่งการตรวจสุขภาพเนี่ยก็ผมแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ เพื่อดูว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะที่จะตรวจสุขภาพแบบไหน ไม่ได้แปลว่าทุกๆคนที่อายุเท่ากันเนี่ยจะต้องตรวจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีอาการมีประวัติครอบครัว มีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะดีไซน์การตรวจที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคลครับ